คำถามถัดไปค่ะ ว่าตั้งแต่มีครอบครัวทำสมาธิไม่ถึงอัปปนาสมาธิเลยคงเป็นเพราะศีลข้อพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์ แล้วก็การเห็นสิ่งอัศจรรย์ต่างๆเห็นด้วยตาเปล่ากลัวว่าจิตจะหลอกจึงเป็นการบันทึกภาพด้วย ทีนี้การที่เรามีครอบครัวเนี่ยนะคะมันไม่ได้ทำให้สมาธิของเราไม่ถึงอัปปนาสมาธิหรอกค่ะแต่เป็นเพราะว่าพอเรามีครอบครัวแล้วเนี่ยแทนที่เราจะพยายามมีสติรักษาใจเราให้เป็นปัจจุบันขณะแล้วก็ไม่ไปกังวลไม่ไปฟุ้งซ่านหรืออะไรเนี่ยมันน้อยลงเพราะพอมีครอบครัวเข้าถ้าเผื่อมีลูกเต้าด้วยมันก็วุ่นวายเนี่ยค่ะไอ้ความวุ่นวายเนี่ยก็ทำให้สติของเราเนี่ยขาดตกบกพร่องไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณบอกว่าจะทำอย่างไรถึงจะทำให้เราปฏิบัติได้ดีเหมือนเดิมเนี่ยก็ต้องพยายามค่ะว่าถึงเราไม่ได้มีเวลาไปวัดไม่มีเวลาที่จะอยู่กับตัวเองได้ยาวนานอย่างนั้นแต่ขณะที่อยู่กับครอบครัวเนี่ยก็ต้องให้สติเนี่ยระลึกรู้แล้วก็ดูใจของเราอยู่ว่าระหว่างที่เราพูดไปเนี่ยเราฟุ้งซ่านไปจนกระทั่งใจของเราเตลิดเปิดเปิงออกไปจากความเป็นจริงหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดสมมุติเราคุยอะไรอะไรกันพอจบ ก็เหมือนอย่างกับว่าเราดูทีวีจบก็ปิดทีวีก็ต้องปิดที่ใจเราด้วยไม่เอาเรื่องนั้นมาคิดต้องเป็นปัจจุบันขณะนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันศีลของเราต้องไม่บกพร่องด้วย เราก็ต้องรักษาศีลเพราะศีลเป็นมนุษย์สมบัติ ไม่ได้เพียงแค่ว่าให้การปฏิบัติของเราดีถ้าเรายังไม่จบสิ้นการเดินทาง เราก็จะได้กลับมาเกิดเป็นคนอีกเราก็จะได้ปฏิบัติต่อไปแต่ถ้าเกิดเราเกิด หลุดจากความเป็นมนุษย์ไปสักชาติหนึ่ง ตกเหวเนี่ยกว่าจะปีนจากเหวขึ้นมามันไม่ใช่ชาติเดียวนะคะมันอาจจะติดแล้วติดอีกติดแล้วติดอีกจนกระทั่งการปฏิบัติของเราเนี่ยเสื่อมถอยไปหมดก็ได้ ตรงนี้ค่ะอย่าไปโทษว่าเพราะเรามีครอบครัวอันนี้ก็คงต้องเป็นเหตุให้ให้เรามีเหตุต้องมีครอบครัวแล้วเราก็ต้อง ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ทำให้ครอบครัวเราเนี่ยเขาปฏิบัติด้วยมันถึงจะไปด้วยกันได้ดีนะคะแล้วก็ หนึ่ง สติต้องคอยดูใจของเราเอาไว้ แล้วก็ให้อยู่กับปัจจุบันขณะ ถึงเราพูดคุยเราเฮฮาอะไร แต่พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว สติก็ต้องทำให้เราเนี่ย มีมีคำบริกรรมหรือว่ามีความระลึกรู้ที่ที่ ทำให้การปฏิบัติของเราเนี่ยยังคงตัวอยู่และก้าวหน้าไปได้ ก็ลองดูนะคะ มัน อาจจะทำกลับมาได้ แล้วก็คุณก็จะได้ทำต่อไปให้เป็นอุปนิสัยไปเรื่อยๆค่ะ